เสียใจว่ะรักกับใครแม่งก็ หรือว่าเราไม่ดีวะ เราไม่ดีใช่ไหมอะ ทำไมเรารักใครเราก็มีแต่แบบ ก็มีแต่ผิดหวัง อยากเป็นคนเดียวคนนั้น ที่ไม่มีวันได้เป็น มองไปก็ได้แต่เห็น รักที่ไม่ใช่ของเรา อยากเป็นคนเดียวคนนั้น อยากเป็นแฟนเธอแทนเขา ฟ้าดินได้ยินหรือเปล่า เสียงใจเงาเงาพรำวอน
คนนี้ที่ตายไปแล้วก็ต้องห่วงเด้อระฟังทางเข้า
ถูกระเบิดที่น้องกับเขา
ไปลงใจ
หากสองเฮา ถึงต้องเอาวสาน เก็บกู้บ่ทัน ได้ละวันตอบแทนเป็นน้ำตา ระเบิดเวลา เริ่มจนมาตั้งแต่น้องพบเขา
เจ้าไทยโอนในความเป็นเรา
ยกให้เขาไปทีละน้อยอ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้าคืน น้องก็เบือนหนีใส่เกียร์ถอย ได้แต่มองหักที่รู้ร้อย
รอถึงวันเลิกลา
ระเบิดเวลา
มา ตั้งแต่น้องพบเขา
เจ้าได้โอนในความเป็นเรา
ยก
ให้เขาไปทีละน้อย อ้ายวิ่งไขว่คว้าตามใจเจ้าคืน น้องก็เบือนหนีเสียกี่ถอย ได้แต่มองหากที่รู้ร้อย รอถึงวันเลิกรา ได้แต่มองหากที่รู้ร้อย มาถึงวันเลิกรา
จบเป็นหนึ่งผลงานเพลง แจ๋ว แจ๋วแหววเลย